We're the best of friends through thick and thin. That's what we always said and what you believe. But I'm wanting more, can't help longing for.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเอ็มและก็นนนั่นนี่นะคะ คลิปนี้นะเราจะพาทุกคนมากันที่สัตหีบชลบุรีนะคะ เราจะมาพักกันที่ Miss You a Lot Resort ค่ะ ซึ่งเป็นรีสอร์ทที่เป็น Pet Friendly นะ เห็นน้องหมาอยู่ด้านหน้าแบบนี้รู้เลยเนาะว่าต้องเป็น Pet Friendly แน่ๆเลยนะคะ คืนนี้เราจะมานอนที่นี่กัน1คืนค่ะ ที่เรารู้สึกประทับใจนะคะ ก็คือโซนของที่พักนะจะมีประตูรั้วกั้นแบบนี้ค่ะทุกคน อย่างโซนที่กำลังจะเข้าสู่ห้องพักก็จะมีประตูกั้นอีกชั้นหนึ่งนะ มันทำให้เราวางใจได้ว่าจะไม่มีหมาจรหรือว่าจะไม่มีสิ่งที่เป็นอันตรายต่อน้องเข้าไปด้านในค่ะ ในส่วนของห้องพักนะคะจะตั้งอยู่รอบๆทะเลสาบแบบนี้นะ ก็จะได้วิวทะเลสาบนะ วิวต้นไม้ วิวภูเขานะคะ เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างสงบร่มรื่นเลยค่ะมาดูห้องพักกันค่ะ เราพักที่ห้องคิดถึง 01 นะ ชื่อห้องน่ารักมากเลยเนาะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในห้องกันก่อนนะคะ สำหรับด้านในของห้องนะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ตัวห้องนะก็จะตกแต่งเรียบง่ายนะ โทนสีเทาสีขาวนะคะ ให้บรรยากาศที่รู้สึกผ่อนคลายค่ะ แล้วก็ในห้องนะจะมีระเบียงด้วยนะคะ ซึ่งเราสามารถออกไปด้านนอกระเบียงเพื่อดูวิวทะเลสาบได้นะ ด้านในของห้องก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ประมาณนี้ค่ะ เราให้น้องๆเดินเล่นวิ่งเล่นในห้องได้เต็มที่เลยนะ นี่ลูกชิ้นก็มานั่งพักผ่อนแล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนของเตียงนะก็จะเป็นเตียงคิงนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครต้องการเป็นแบบเตียงคู่ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็แจ้งเขานะ แบบนี้ค่ะ ในห้องก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วนเลยนะคะ มีพวกทีวีกาน้ำร้อนนะคะ ตู้เย็นนี่ให้เป็นไซส์ใหญ่เลยนะ แล้วก็จะมีน้ำดื่มแช่ไว้ให้ด้วยนะคะ ส่วนเฟอร์นิเจอร์ของน้องๆนะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ คือเขาจะเตรียมที่นอนแล้วก็ชามน้ำเอาไว้ให้นะ ส่วนชามสีเทากับถ้วยอาหารเนี่ยเราเอามาเองนะคะ ที่พักนะเขามีการทำขนมของน้องหมาด้วยนะคะ เป็นขนมน้องหมา Miss You นะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ติดขนมน้องมานะ ก็มาลองตัวนี้ได้นะคะ
We're the best of friends through thick and thin. That's what we always said and what you believe. But I'm wanting more, can't help longing for your love.
Time and again, you're let down by him. Then you turn.
อีกจุดไฮไลท์สำหรับห้องพักที่ Miss You a Lot นะคะ ก็คือทุกห้องนะจะมีสนามหญ้าส่วนตัวค่ะ เป็นสนามหญ้าเทียมขนาดกำลังดีเลยนะ แล้วก็ยังมีเตรียมก๊อกน้ำเอาไว้ด้านนอกด้วยนะคะ เผื่อใครอยากล้างเท้าหรือว่าอาบน้ำให้น้องหมาก็ทำได้ตรงนี้ไม่ต้องเข้าไปกวนด้านในได้เลยค่ะ เนี่ยจะเห็นว่ามันมีรั้วกั้นนะ เพราะฉะนั้นเราสามารถปล่อยสายจูงปล่อยน้องๆวิ่งเล่นได้อย่างอิสระเลยค่ะ ลูกชิ้นอย่างนี้แฮปปี้มากๆเลยนะ แม้วันที่เราไปจะฝนตกนะคะ แต่ว่าลูกชิ้นก็คือวิ่งเล่นสู้ไม่ถอยค่ะ ช่วงเย็นนะคะ เราสามารถสั่งอาหารหรือว่าสั่งหมูกระทะเข้ามาทานในห้องได้ด้วยนะ ด้านในห้องเขาจะมีเมนูเอาไว้ให้โทรสั่งได้เลยค่ะ สะดวกมากๆเลย มาบอกอีกหนึ่งข้อดีของการมีสนามหญ้าส่วนตัวในแต่ละห้องพักค่ะ ก็คือช่วงเช้านะ เราสามารถปล่อยน้องๆออกมาทำธุระที่สนามได้ โดยที่เรายังนอนอยู่ในห้องได้ค่ะทุกคน เพราะว่าพื้นที่นะมันมีรั้วรอบขอบชิด เราก็มั่นใจได้ว่าน้องๆจะไม่หลุดออกไปไหนค่ะ สำหรับอาหารเช้านะ เขาจะมาเสิร์ฟให้ถึงห้องเลยนะคะ ประมาณ 8:30 นะ ก็อาหารเช้าจะเรียบง่ายประมาณนี้ค่ะ จะมีขนมปังนะ ไส้กรอก ไข่ ผลไม้ แล้วก็เตรียมขนมมาให้สำหรับน้องหมาด้วยนะคะ เป็นขนมน้องหมา Miss You นะ ที่เราเห็นถุงอยู่ในห้องนั่นเองค่ะ ใครติดใจก็สามารถซื้อติดไม้ติดมือกลับไปได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Miss You a Lot Resort ที่สัตหีบชลบุรีนะ ใครกำลังมองหาที่พักโซนนี้ก็มาลองดูที่นี่ได้นะคะ ราคาห้องพักนะเริ่มต้นอยู่ที่ 2,500 บาท บวกค่าน้องหมาตัวละ 200 ค่ะ ลองติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมในเพจของเขาได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กำลังใจให้โน่นนั่นนี่ด้วยนะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
No way. You'll never.